งงอะไร
สวัสดีค่ะ Diamond Master นวกตหอมแก้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ตั๊กก็จะบอกว่า ตั๊กดีใจมากๆเลยค่ะ ฝันตั๊กจะเป็นจริง เพราะว่าตั๊กได้ขึ้นมาพูด Live Studio ตั๊กเคยฝันนะคะว่าวันหนึ่งตั๊กต้องขึ้นเวทีใหญ่ ฝันนี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะ มายืนจุดนี้ก่อนที่จะไปหัวข้อนี้ ตั๊กจะบอกว่าเดิมทีตั๊กเป็นแม่ค้าค่ะ หน้าตาแบบนี้ไม่น่าจะเป็นแม่ค้าขายข้าวใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไรคะอะโทมี่ทำให้ตั๊กเปลี่ยนไปค่ะ อันนี้ตั๊กก็เป็นแม่ค้ามา 16 ปีค่ะ ขายข้าวเท้าความสักนิดนึง ใครที่อยากจะรู้ประวัติตั๊กก็ ตั๊กอยากเล่าค่ะ ไม่อยากรู้ตั๊กก็อยากเล่าค่ะอันนี้ เพราะตั๊กอยากจะบอกว่าค่ะ ตั๊กจะร่ำรวยมีราศีเป็นเศรษฐีแบบไหน ตั๊กก็จะบอกว่าต้นกำเนิดตั๊กมาจากไหนค่ะ เดิมทีค่ะ ตั๊กเป็นแม่ค้า ก่อนที่จะมาเป็นแม่ค้า ตั๊กก็เป็นคนรวยค่ะ คนหนึ่ง หลังจากนั้นก็จนค่ะ ไม่ได้เหมือนท่านชาลอนบอกว่าเขาไม่จนใช่ไหมคะ ตั๊กจนค่ะ อันนี้จน แล้วก็หัวหน้ายาจกตั๊กคือท่านประธานค่ะ ตั๊กจะบอกให้นะคะ เมื่อกี้ตั๊กก็ฟังมา เอ๊ะ ตั๊กจะเป็นลูกน้องท่านประธาน ในฐานะอะไรดีคะ เป็นลูกน้องยาจกดีกว่าไหมคะ แล้วตั๊กก็จะเป็นคนรวยตามท่านประธานค่ะ ตอนนี้ตั๊กก็มีชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากนั้นก็มาเซ้งค่ะ เซ้งธุรกิจแล้วค่ะ อันนี้ตั๊กทำอะโทมี่ 100% แล้วค่ะ ตั๊กต้องบอกว่าอะโทมี่ค่ะทำให้ชีวิตตั๊กเปลี่ยน ก่อนหน้านี้ตั๊กได้มอบหมายนะคะพูด Live Studio ความฝันตั๊กจะมาบอกชัดเจนว่าก่อนที่ตั๊กจะมายืนจุดนี้ได้ ตั๊กก็มีสปอนเซอร์ที่ผลักดันเหมือนกันค่ะผลักดันจากการยากจนของตั๊กเลยค่ะ มาให้ยืนจุดนี้แล้วมีรายได้ค่ะ ที่มีรายได้กับโทมี่ทางเดียวจริง ๆ ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตั๊กบอกว่าตั๊กจะไปยืมใครคะ พี่น้องญาติพี่น้องตั๊กไม่มี ตั๊กจะประกาศนะตอนนี้เลยนะคะ ตั๊กไม่มีพ่อไม่มีแม่ ไม่ได้เรียกความสงสารนะคะ สนุกค่ะ อันนี้ทำกับโทมี่เพลินค่ะอันนี้ พ่อแม่กำหนดไม่ได้ค่ะ ถึงชีวิตเขาก็ต้องไปค่ะ ตั๊กก็เหมือนกันค่ะ ตั๊กก็บอกกับสปอนเซอร์ตั๊กว่า พ่อแม่ตั๊กไปอายุสั้นมากเลยค่ะ ไปแบบง่ายดายเลยค่ะ 58 ปี ตอนนี้ตั๊กก็ 58 แล้วค่ะ ตั๊กจะไม่ตายตามพ่อแม่นะคะ เพราะตั๊กต้องทำอะโทมี่ไปค่ะ สปอนเซอร์ตั๊กค่ะ บอกว่าตายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเวลาหมดค่ะ เดี๋ยวเข้าเนื้อเลยค่ะ อันนี้พี่ตั๊กจะบอกเลยค่ะ มีเรื่องราววันหนึ่งตั๊กต้องมาอยู่ยืนจุดนี้พูดเรื่องราวของอะโทมี่ชีวิตตั๊กค่ะ วันหนึ่งตั๊กต้องได้ค่ะ ได้ความสนับสนุนตั๊กพูดไว้ตรงนี้เลยนะคะ บริษัทอะโทมี่อย่าลืมตั๊กนะคะ ตั๊กจะมาเล่ามีเรื่องราวเยอะแยะเลยค่ะ แต่ตั๊กเล่าไม่หมดค่ะตอนนี้ แล้วก็ตั๊กจะพูดว่าความฝันของตั๊กค่ะ อยากมีบ้านค่ะ บ้านของตั๊กเคยมีบ้านใหญ่มากค่ะอันนี้ในราคา4 ล้านบาทแต่ตอนนี้ค่ะ ท่านสามีเอาไปหมดแล้วค่ะเหลือตัวคนเดียวค่ะ ก็อยากได้บ้านหลังนี้คืนค่ะอันนี้เขาบอกขายอยู่ค่ะบ้านหลังนี้ค่ะ ตั๊กเพิ่งได้อยู่ปีเดียวเองค่ะสร้างเสร็จปี59ตั๊กอยู่ปี60 61สามีทิ้งค่ะ ทิ้งเพราะความอัปลักษณ์ของตั๊กค่ะ ความไม่สวยความเป็นแม่ค้าไม่มีออร่าก็ทิ้งค่ะอันนี้พูดสั้นๆเลยค่ะเข้าใจง่ายๆนะคะตั๊กก็ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านหลังนี้คืนให้ลูก ภายในปี 2570 เพราะตั๊กมีเป้าหมาย จะขึ้นสตาร์ และปีนี้นะคะปลายปีนี้ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะคะตั้งเป้าหมายไว้ค่ะชาลอนเพราะว่าสปอนเซอร์ตั๊กค่ะให้เขียนผังไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ พอตั๊กมาถึงปุ๊บค่ะ มาจากต่างจังหวัดตั๊กยังลืมบอกไปว่าตั๊กเป็นคนใต้นะคะ ปัตตานีใช่ค่ะมาคนเดียวค่ะวันนี้ค่ะกล้าหาญมากค่ะ และก็ส่งกำลังใจนะคะให้ partner ตั๊กนะคะตั๊กรู้ค่ะ partner ตั๊กให้กำลังใจอยู่ค่ะทางปัตตานีค่ะ เพราะฉะนั้นตั๊กเลยฝากนะคะช่วยให้กำลังใจพี่ตั๊กนะคะและพี่ตั๊กบอกแล้วว่าพี่ตั๊กจะทำบ้านหลังนี้เป็นของพี่ตั๊กให้ได้ค่ะ แล้วก็ พี่ตั๊กนอนฝัน เพ้อฝัน อยู่ในหัวใจแล้วก็ขึ้นอยู่ข้างบ้านนี้นะคะ พี่ตั๊กจะไม่ร้องนะคะเพราะพี่ตั๊กไม่ดราม่าแล้วค่ะพี่ตั๊กเข้มแข็งเพราะพี่ตั๊กมีเงินค่ะ เพราะก่อนพี่ตั๊กไม่มีเงินค่ะเลยต้องร้องพูดอะไรก็ร้องค่ะร้องเพราะความจนค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะพี่ตั๊กอดีตเคยโดนล่ามโซ่ เพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าค่ะ พี่ตั๊กมาเนี่ยงาน Success เจ้าของบ้านโทรมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วนะจ่ายค่าเช่าแต่พี่ตั๊กลืมรับโทรศัพท์ไปจริงๆค่ะล็อกบ้านแบบนี้ค่ะ กลับไปไม่มีที่นอนค่ะไปนอนบ้านเพื่อนค่ะแล้วก็ไปปั่นพีวีค่ะ เพื่อที่จะเอาค่าเช่าค่าคอมมิชชั่นมาจ่ายค่าเช่าค่ะ อันนี้ฝันของพี่ตั๊กนะคะ ไม่งองแงค่ะแล้วก็เข้มแข็งขึ้นอะโทมี่ทำให้พี่ตั๊กเข้มแข็งค่ะใหม่ๆสามีทิ้งร้องไห้ค่ะพอไปอยู่อะโทมี่ได้เงินไม่ร้องค่ะ อันนี้ตั๊กเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจให้สมาชิกที่ท้อแท้ และก็หดหู่นะคะ พี่ตั๊กเพิ่ง1 นาทีพูดได้เยอะค่ะนี่ค่ะ บ้านจบไปนะคะมีอีกค่ะบ้านขยายความได้เยอะค่ะแต่พี่ตั๊กไม่ขอขยายนะคะมีอีกเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องค่ะที่จะเล่านี่ลูกค่ะ อดีตค่ะ พี่ตั๊กไม่ได้มีผัวหลายผัวนะคะ เพราะว่าคนแรกค่ะลูกชายค่ะ แต่งกับการคนจีนค่ะพี่ตั๊กเป็นคนจีนค่ะ สามีตายค่ะ ไม่รู้ดวงอะไรนะคะทั้งตายทั้งทิ้งเลยสงสัยจะให้พี่ตั๊กมาอยู่กับโทมี่ พอตายเสร็จแล้วพี่ตั๊กก็มาเจอ ผู้ชายอิสลามค่ะหลงรักค่ะรักหัวปักหัวปั๊มค่ะ ซื้อบ้านทำบ้านเป็นชื่อเขาหมดเลยค่ะ พอเขาทิ้งค่ะ เขาก็เอาไปด้วยละค่ะทั้งบ้านเลยค่ะ ไปขึ้นศาลที่ไหนเขาบอกว่าฟ้องเอาแล้วพี่ตั๊กจะเอาอะไรฟ้องล่ะคะ เพราะพี่ตั๊กทำบ้านหมดแล้วค่ะ ตังก็ไม่มีค่ะขณะนั้นค่ะพี่ตั๊กก็ทำงานไปด้วยขายข้าวไปด้วย ใจก็จะทำอะโทมี่ ทำยังไงล่ะคะ diamond ก็จะขึ้น sales master ก็ผ่านไปดีแล้ว หงุดหงิดมากเซ็งไปเลยค่ะ พอเซ็งปุ๊บ ตัดสินใจค่ะ เข้าอิสลาม แต่งงานมา10 ปีพอมีลูกลูกได้5 ปีค่ะลูกสาวเมื่อกี้ค่ะน่ารักไหมคะเหมือนแม่ใช่ไหม แล้วก็โดนทิ้งหลังจากนั้นพี่ไม่เคยเจอลูกเลยค่ะทั้งที่อยู่จังหวัดเดียวกันเพราะว่าเขากลัวว่าพี่จะเอาลูกอ่ะ ไปกินหมูค่ะ สนุกใช่ไหมคะ อิสลามกลัวหมูค่ะ แต่พี่ตั๊กไม่กลัวหรอกค่ะแต่พี่ตั๊กไม่ทานนะคะ หนีได้หนีค่ะ และพี่ตั๊กก็ฝันค่ะว่าวันหนึ่งพี่ตั๊กต้องเจอลูกค่ะ ระยะเวลานั้นก็มาถึงค่ะเรื่องราวนะคะไม่ร้องนะคะถ้าร้องได้เป็น auto sales ค่ะถ้าไม่ร้องก็เป็น ชาลอนค่ะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องใช่ไหมคะ ต้องเอาไว้ก่อนค่ะได้ไม่ได้ต้องได้ค่ะ เหมือนกับทำเซลมิ SM ใช่ไหมคะ ซีมิพี่ตั๊กก็ทำค่ะเพราะจะได้มีตังค์ไปจ่ายค่าเช่าบ้านค่ะ ตอนนี้พี่ตั๊กไม่มีตังค์แล้วค่ะไม่ต้องกังวลแล้วค่ะทำหัวทิ่มหัวตำเหมือนกันวันหนึ่งพี่ตั๊กก็มาเจอลูกค่ะ พี่ตั๊กภาวนาค่ะ คำพูดพี่ตั๊กอ่ะเป็นจริงฝันว่าอยากเจอลูกในวันแม่ วันนั้นเป็นวันที่10มือไม้สั่นหมดเลยเหมือนเจอคนรักค่ะ ไปนั่งค่ะหลบข้างหลังให้ลูกเห็นแต่เสื้อค่ะ ตอนนี้ลูกอ้าปาก เขาก็บอกว่าเพื่อนเขาบอกว่าเพื่อน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพื่อนของเพื่อนลูกเนี่ยว่าแม่เขาบอกว่าเขาพูดว่าหมามีแค่คำว่าหมามีเราก็ดีใจแล้วค่ะ ลูกยังจำหลังเราได้ใช่ไหมคะ จากกันมา5 ปี พอวันที่2อยากไปอีกค่ะตอนนี้เผชิญหน้าเลยค่ะไม่สั่นแล้วค่ะ วิ่งไปซ่อนแอบลูกค่ะไม่สั่นแต่แอบลูกค่ะ กลัวลูกไม่มาทักค่ะ เหมือนเจอคนรักเลยไหมคะ ความรักลูกไงคะไม่ร้องนะคะ ไปแอบข้างหลังห้องเรียนพิเศษค่ะไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะผอ.โรงเรียนไม่ให้เข้าค่ะ เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงคนนี้มานะคะ เขาจะย้ายลูกความที่กลัวไม่เจอลูกนะคะพี่ตั๊กก็ทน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 มา5-6 ปีค่ะ6 ปีวันหนึ่งเนี่ยในภาพค่ะ น่าสงสารไหมคะไปเจอลูกน้ำตาไหลเลยค่ะ คำว่ามามีคำว่าแม่ คำแรกที่ลูกยื่นให้คืออะไรรู้ไหมคะ บัตรวันแม่ค่ะ พี่ตั๊กไม่อ่านค่ะ พี่ตั๊กไม่อ่านเลยค่ะความที่ดีใจกอดลูกไว้ก่อน ลูกก็ร้องเราก็ร้อง คำหนึ่งที่ลูกบอกว่า อย่าร้องสิคะเดี๋ยวพี่ตั๊กเป็นชาลอนนะคะ อ่ะร้องกันเลยร้องกันเลยร้องให้เต็มที่เลยค่ะคนพูดไม่ร้องคนฟังร้องค่ะ เชื่อนะว่าคนฟังเนี่ยเขาลาม่ามากเลยเพราะเขารักลูกไงคะ พี่ตั๊กก็รักลูกนะคะไม่ใช่ไม่ร้องนะคะร้องมาเยอะแล้วค่ะ ร้องตั้งแต่วันที่11แล้วเมื่อวานเนี่ยค่ะพี่ตั๊กนั่งอยู่งาน Success พี่ตั๊กไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นเบอร์ลูก พี่ตั๊กก่อนมาพี่ตั๊กก็ไปแอบไปหาลูกลูกบอกว่ามามี เขาปลดล็อกพี่นะคะ message มามีไปหาได้ไหมรั้วหลังรั้วโรงเรียนพี่ไปค่ะ ไปเจอแล้วพี่ก็เดินทางตอนบ่ายมาที่นี่พอเมื่อวานพี่ตั๊กนั่งอยู่พี่ตั๊กปิดเสียงค่ะตามมารยาทใช่ไหมคะ ไม่ได้ยินค่ะโทรกลับดีใจน้องเองน้องเองน้องที่ไหนเพราะพี่ตั๊กไม่มีน้องค่ะ น้องพี่ก็คือลูกไง ลูกบอกว่าคิดถึงมามีจังเลยเมื่อไหร่มีจะกลับโอ้โห สุดยอดเลยไหมคะ มันทำให้รู้สึกว่า ความเป็นแม่ของเรามาแล้ว นะประกายแม่เรามาแล้วความฝันเราเป็นจริงแล้วสู้ตายเลยค่ะอะโทมี่ เพราะอยากมีเงินให้ลูกค่ะ ตอนแรกคิดว่าทำอะโทมี่จะเอาเงินไปไหนวะนะที่ไหนมีลูกค่ะสู้ตายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นความอบอุ่นของลูกนี่ค่ะความฝันทำอะโทมี่มีและเป้าหมายให้ลูกหมดเลยค่ะเหลือจากนั้นก็บริจาคนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าพี่ตั๊ก ฝันค่ะอีกฝันหนึ่งอย่าหมดเวลา ฝันจะท่องเที่ยวค่ะ เห็นผู้หญิงแก่ๆแบบนี้ค่ะเที่ยวมาเยอะแล้วค่ะแต่เบื่อพอมาเจออะโทมี่ก็ตั้งเป้าหมายเลยค่ะ จะไปเกาหลีค่ะปีละครั้งแต่ตอนนี้ไป3 ครั้งแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้ค่ะ มีทีมงานบอกว่าจะไปไหมอีกครั้งหนึ่งพฤศจิกาแต่กันยาไม่ไปแล้วค่ะเพราะทีมงานอ่ะจ้อง challenge อีก8 คนค่ะ เพราะตั้งเป้าหมายแล้วค่ะเพราะสปอนเซอร์บอกให้เขียนผังเราก็ต้องตั้งเป้าหมายใช่ไหมคะตั้งเป้าหมายได้ไปเกาหลีค่ะขอบคุณนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมสปอนเซอร์ตั๊กที่เกาหลีนั่งหล่อเลยค่ะภูมิใจมากเลยค่ะและวันนี้ก็ได้เรียนกับท่านอีกนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ตั๊กก็บอกว่า มันดีใจไม่รู้จะบอกยังไงนะคะเพราะตั๊กมีสปอนเซอร์ดีค่ะและตั๊กจะบอกเลยค่ะว่าตั๊กทำงานเพิ่มอีกนิดเดียวเองนะคะอีก2นาทีอีก2วินาทีนะคะ ตั๊กอะค่ะ ชีวิตตั๊กไม่มีใครห้ามตั๊กนะคะว่าไม่ต้องทำอะโทมี่เพราะตั๊กไม่มีญาติไม่มีผัวไม่มีสามีไม่มีญาติอะไรที่บอกว่าจะไปโดนหลอกพี่ตั๊กไม่กลัวเลยค่ะเพราะพี่ตั๊กไม่กลัวไงคะถึงจะทำอะโทมี่หัวทิ่มหัวตำ มีสปอนเซอร์อย่างเดียวค่ะทำไปเลยค่ะพี่ตั๊กทำไปเลยค่ะ พี่ตั๊กก็ทำเลยค่ะเพราะไม่มีใครขวาง อยากทำอะโทมี่และแบบราบรื่นไหมคะชวนสามีค่ะชวนภรรยามาทำค่ะ จะไม่มีใครขัดขวางค่ะชีวิตเราราบรื่นมากเลยค่ะทำอะโทมี่เพราะฉะนั้นตั๊กค่ะพาทีมงานค่ะสปอนเซอร์ตั๊กไม่ค่อยปล่อยหรอกค่ะพอมางาน success อยู่ค่ะเดี๋ยวไปเรียนต่อค่ะเห็นภาพไหมคะไม่ยอมค่ะเกาะค่ะไม่ใช่พี่ตั๊กเกาะสปอนเซอร์นะคะสปอนเซอร์เกาะทีมงานค่ะ อันนี้ทีมงานพี่ตั๊กนะคะทุกครั้งเลย ไปต่างจังหวัดไปปัตตานีก็เกาะค่ะเกาะไม่ยอมปล่อยพี่ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันค่ะพี่จะบอกว่าท้ายสุดนี้พี่พาสปอนเซอร์พี่นั่งรถเมล์นะคะไปกระบี่เพราะพี่ตั๊กไม่มีรถค่ะ มีเหมือนกันค่ะรถเมล์รถประจำทางแท็กซี่พี่ตั๊กไม่ต้องรักษาค่ะแค่เติมน้ำมันมีตังค์เติมน้ำมันและมีเงินเติมน้ำมันก็พอแล้วค่ะรายได้พี่ตั๊กอะโทมี่ก็มาง่ายค่ะเพราะฉะนั้นพี่ตั๊กก็เลยขอบคุณนะคะสมาชิกที่นั่งฟังเรื่องราม่าของพี่ตั๊กนะคะแต่เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ